กราบขอโอกาสท่านพระอาจารย์พระครูศรีวิเทศธรรมคุณ เจ้าวาดวัดสุทธาวาสและคณาจารย์พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูง ขอเจริญธรรมนำสุขธรรมสวัสดีแด่คุณโยมอู๊ดคุณโยมหน่อย ซึ่งวันนี้ก็ตั้งอกตั้งใจ เรียกว่าตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน เพื่อมาบำเพ็ญความดีบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ในวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความกตัญญูกตเวทีอีกวันหนึ่งนะ ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมและอนุโมทนา วันนี้คุณโยมก็ได้มาทำบุญปรารภเหตุ ทำบุญอุทิศให้กับบุพการีชน คือคุณพ่อบุญชูกับคุณพ่อเชิดชาย สองท่าน ก็ได้มาร่วมกันมาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ซึ่งในการทำบุญอุทิศในครั้งนี้ ก็ถือว่าส่วนหนึ่งทำบุญให้กับบุพการีนะ อีกส่วนหนึ่งก็ทำบุญให้กับผู้ที่เป็นพี่ชายนะ ถือว่าทั้งสองท่านนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เราให้ความเคารพนับถือ ในวันนี้อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์พระสุทธาวาสก็จะขอพูดธรรมะก่อนที่จะคุณโยมจะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในธรรมะในวันนี้อาตมาก็จะขอพูดถึงเรื่องความกตัญญูกตเวที ซึ่งในทางพุทธศาสนาท่านกล่าวว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวที ความเป็นความกตัญญูเป็นนิมิตหมายของคนดี เพราะนั้นคนดีเนี่ยคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนดีนั้นคุณธรรมพื้นฐานเบื้องต้นก็คือความกตัญญูกตเวทีนะ ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยนะนอกจากว่าทำให้บุคคลเป็นคนดีแล้ว ยังทำให้บุคคลผู้ที่มีความกตัญญูได้รับถึงความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย ตัวอย่างมีให้เห็นมากมาย อย่างเช่นชนชาติมีชนชาติอยู่ชนชาติหนึ่งที่มีความยึดมั่นในความกตัญญูกตเวที ถ้าเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกชนชาตินี้ก็คือคนจีน คุณโยมสังเกตคนจีน นะไม่ว่าไปอยู่ณที่ใดณแห่งใดนะไม่ว่าจะทำกิจการงานใดๆนี่ก็จะโดยมากจะประสบผลสำเร็จนะค้าขายดีทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ถ้าเกิดสืบย้อนหลังไปถึงบุคคลที่มีความสำเร็จ เหล่านั้นเนี่ย คุณธรรมข้อหนึ่งที่เขายึดมั่น มากที่สุด ก็คือความกตัญญูกตเวทีสังเกตคนจีนโดยส่วนมากจะเคารพบรรพบุรุษมีเทศกาลไหว้บรรพบุรุษอยู่ ปีละครั้งสองครั้ง นะแล้วก็มีการ ไป ทำ บวงสรวงหรือจัดข้าวของหิ้ง เป็นหิ้งบรรพบุรุษถวายระลึกถึงบุพการีชนอยู่ตลอด นี่ คือความคุณธรรมของ คนจีน คุณธรรมข้อนี้เองจึง ทำให้ชีวิตของ บุคคลเหล่านั้นประสบความสำเร็จทำอะไรก็ประสบความเจริญ อันใดคุณธรรม ของความกตัญญูกตเวทีนี้ ยังเป็นที่ ชื่นชม ยินดี ของบุคคลทั่วไปและบุคคลรอบข้างนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที นะ อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าคุณโยมได้มาทำบุญอุทิศให้กับบุพการีชนทั้งสองท่านเหล่านี้แล้ว นะนอกจากพระ สงฆ์ได้อนุโมทนาแล้ว เทวดาก็ชมพระพรหมก็ยังสรรเสริญ นะถึงสำหรับผู้ที่มีคุณธรรมในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีในวันนี้ ในการทำบุญอุทิศ นะบุญนี่เป็นสภาพที่ ที่อัศจรรย์ ทำบุญนอกจากบุญนี้จะทำให้คนที่ทำเองนั้นมีความสุขแล้ว นะบุญนี้ยังสามารถ แผ่ขยาย แผ่ขยายให้กับ คนอื่นได้อีกด้วย โดยการตั้งจิตอธิษฐานแผ่บุญแผ่บุญกุศลให้กับ บุคคลอื่น นะเพราะฉะนั้นบุญจึงได้ชื่อว่าเป็นสภาพที่มหัศจรรย์ นะนอกจากว่าตัวเองได้แล้วยังสามารถ เผยแผ่ให้คนอื่นได้อีกด้วย วันนี้คุณโยมก็ได้ รวมตัวกัน นะ ทั้งญาติพี่น้อง ชวนวงศาคณาญาติมาร่วมทำบุญ มาฟังพระสวดมนต์ นะมารับศีล มาถวายสังฆทาน ถือว่าในการมาทำบุญครั้งนี้ เป็นการทำบุญที่ครบบริบูรณ์ ครบทั้งทั้งในเรื่องของทานมัยบุญที่สำเร็จด้วยการ ให้ทาน ศีลมัยบุญที่สำเร็จและการรักษาศีล แล้วก็ภาวนามัยบุญที่สำเร็จด้วยการภาวนาที่คุณโยมได้ ตั้งอกตั้งใจฟังพระเจริญพุทธมนต์นั้นก็ถือว่าเป็นจัดว่าเป็นภาวนาใหม่ บุญทั้งสามนี้ทั้งทานามัยศีลมัยภาวนามัย เป็นบุญใหญ่ มีอานิสงส์มาก นะในวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าคุณโยมได้ บุญที่คุณโยมได้กระทำในวันนี้ จะส่งผลให้ อุทิศให้กับบุพการีชนบุคคลผู้ ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลอย่างแน่นอน อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์วัดสุทธาวาส ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงมาส่งผลจนบรรดาประทานพรให้กับคุณโยม คณะญาติมิตรบริวารทั้งหลายที่มาร่วม ทำบุญอุทิศในวันนี้ ขอให้จงมีความสุขความเจริญ ด้วย พารานิสงส์อานิสงส์แห่งบุญที่คุณโยมได้ทำในวันนี้จงส่งผลอุทิศให้กับบุพการีชนขอให้บุพการีชนเหล่านั้นจง รับทราบผลบุญสนับสนุนนำส่ง ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ที่ประสบทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญกุศลอันใดที่คุณโยมได้กระทำมาแล้วก็จงมาย้อนสะท้อนหาคุณโยมทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดเป็นที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงผันสำเร็จผันสำเร็จทุกประการเทอญ